หมัวผมมาร้านนี้แบบไม่ได้จอง พอมาถึงก็โต๊ะเต็มเลยต้องรอนานนิดนึง แล้วพอได้คิวปุ๊บก็เลยสั่งรัวไม่ยั้งทำให้ผมได้มาเจอเมนูเด็ดแบบมาเป็นชุดตึงตึงตึงแล้วมันโคตรอร่อยแบบเต็มสิบให้สิบเอ็ดอ่ะคุณร้านนี้เมนูเด็ดของเขาจะเป็นหมูกรอบครับ ซึ่งวันที่ผมมาเนี่ยมันดันหมดก็เลยทำให้ผมได้เจอเมนูที่เป็นพระเอกของคลิปนี้ นี่คือลิ้นวัวย่างจัดมาเข้มๆจานนี้ สามร้อยห้าสิบ บวก ความคาดหวังผมสูงมากตามราคา แล้วผมก็คีบด้วยความละมุนละม่อมในชิ้นแรกเพราะกลัวมันเป็นรอย จิ้มพริกไทยแล้วก็จิ้มเกลือ แล้วก็ลองเอาเข้าปากโอ้โห มันโคตรเด้งสู้แบบเคี้ยวไปนุบนุบนุบโคตรเด็ดอะคุณเจองี้ต้องตักข้าวตามอะแล้วระหว่างที่อยู่ในปากกลิ่นการย่างลิ้นโคตรหอม มันนุ่ม มันชุ่ม แล้วน้ำที่ออกจากลิ้นเวลาเราเคี้ยวอร่อยโคตรโคตรเลย ยิ่งคำไหนใส่วาซาบิแบบนี้ลงไปด้วย โอ้โหคุณวาซาบิโคตรอร่อย มันหอมมันแล้วซืดขึ้นจมูกหูขิดเลย และนี่คือร้านย่างก้าวครับ อยู่บนถนนอินทราวาสราชพฤกษ์กรุงเทพโคตรเต็มสิบให้สิบเอ็ดอะคุณจองเถอะ